อุบาทไม่ได้หยุดแหละหน่อย ถ้าเรื่องธรรมะกินก็มั้ง โรงเพลงไรซาราได้และคนยังส่วนปามคนอื่นยังส่วนยางยังหน้าที่การทาน เราได้ไม่มีไรแดกแตกเหลือนุกกันอยู่ตา ทำไรได้มั้งอ่ะ เออเอ็นแม่จำเนียนเสียจะกูนึกได้เรื่องก็แล้ว เพื่อได้ทำมาหากินทำไม่ได้กินเร็วๆเลย ทำเพื่อ ทำวงการล่อ ทำไรก็วงการล่อ วงการล่อน้อยเอาชาวบ้านก็รู้จักแต่แรกกันเออ ห่านซบน้อยก็เร็วแต่และกาล่อเข้าถึงหมด เร็วก้าวล่อนี่ก็ไม่ก้าวทางหน้าห่านแล้วก็ไปก้าวทางหลังห่านเออ คราวนี้วัฒนธรรมโบราณเราพานำเสนอพี่น้องได้เล่ต่อไป ทำไรก็วงการล่อ ทำน้อยเครื่องดนตรีเอาน้อยล่ะไม่ต้องทำน้อยเอาเครื่องดนตรีน้อย ทำเพื่อทำเอากระปากนี่ ทำบันเพื่อก็ทำเอากระปาก ทำเพื่อทำเอากระปากอ๋อเครื่องดนตรีอย่างกี่ชิ้นก็เราใช้กันเลยทิ้ง ทำวงการโลกกระปากเออในทำเพื่อทำอะไรทิ้ง กำมันอย่างสามชิ้นอย่างปี รำมานา แล้วก็คอง อ๋ออย่างปีรำมานาแล้วก็คองเออ ปีดังเพื่อปีกะโลดังเหมือนกับมาปีดังลุงไม่เหมือนกัน ปีนั่งลุงนี่ดังเพราะเอ่อดังว่านแต่ปีกาโลนี่ก็ดังเศร้า ปีกาโลดังพลืนในว่าอะไรที่เนี่ยดังเนี่ยปีกาโล เต เตเต ตีเตเตเต เตเตเต ตีเตเตเตกันนี่รำมานาดังเพื่อเถิงปักปักเถิงปักเถิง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 ปลิ้น ไอ้เลยปลิ้นเที่ยงคองแน่ เถิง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 ปลิ้น เถิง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 ปลิ้นเตเตเตตีเตเตเต เตเตเตตีเตเตเต เถิงปักปักเถิงปักเถิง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 ปลิ้นนั่นดังไปนั่นอ๋อ เออได้ ถ้าทำเอากระปากเราทำให้เศร้านี่นะเออเราทำให้เศร้าทำเอากระปากนี่ เออขนาดไม่อยาก เคยเป็นปีขนาดกูเป็นปี กูเป็นรามานา ไอ้ตู้ถ้ากูเป็นรามานามึงเป็นไรกูเป็นทองเออใช่ได้ เออทำไมเลยนะเออเพื่อลุงลงแมวแกส่งรางวัลมั้ง เพื่อแกชอบที่ละปาโบราณเพื่อเย้ยโจดส่งรางวัลมั้งว่าเราได้ทำอะไรดิ ได้เอา มือปีพร้อมเอาได้ เตเตเต ตีเตเตเต เตเตเต ตีเตเตเต เถิงปักปักเถิงปักเถิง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 โท ครับกับแม่มแล้ว ไว้ทำปลิ้น อ๋อ ลำนึกอยู่แต่แกงส้มผู้ใหญ่กิดอยู่นู้นกูกันนี่ ว่าไงดีที่ คนเขาท่ากว้างตาเล่ ไอ้ตำเสียงคอง เออตำเสียงคองตำเสียงคองเออ ทำไมดีกันเลยอย่าเที่ยวล็อกเล็กนักเอง ล็อกเล็กกะโย่ไอ้ตัวนี้ก็แล้ว แม่ ทำไมดีเลยมั่งกันเลย มึงว่าไงดีนะว่าไงดีนะทำไม่ดีแล้วกูแทงกับมีดเผื่อเตยในใจ เหยียดแม่มึงเล่ไว้กันนะเตยนี่ไม่ใช่ใจธรรมดา ไอ้นี่เขาเรียกว่าเตยเผื่อเตยถ้ากูแทงอะรับรองว่าเลือดมึงจะต้องแล่นสไลด์ออกมา ทำไมดีจะตายดีจ้ะแม่ตู้ก็เตยเผื่อเตยพุ่งโหลนะ ก้าวมาตาเตยเผื่อเตยกูยังวักคว้านลุงประวิตรอยู่แล้ว ตู้ก็คว้านพลังประชารัฐได้ตายอกทันแล้วกูบอกไอ้รู้เถอะ ว่างว่างภูมิใจเตยอีกว่ากูขอร้อง ภูมิใจเตยเลยแกว่าหลานแมวอยู่เรียดไม่รู้บัวไอ้เปรต ตบตายโอ้ อาหนุ่ยทำไมทำไมทำไมเอาทำไม เตเตเต ตีเตเตเต เตเตเต ตีเตเตเต เถิงปักปักเถิงปักเถิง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  ของอีแม่มของ จิมแล้วกูควันหัวเนี่ย ไว้ดังปลิ้นเออปลิ้นอ่ะแล้ว โอ้ยายกิดดีครับแล้ว นี่มึงอย่าแต่มัวทำเที่ยงกองยายกิดดีกว่างเพลงอยู่นู่น เพลงไรนั่นนะครับยายกิด ยายกิดก็เพลงไรเลยอ่ะ ไอ้เกี้ยวว่างไล่ ตบมือที่ครับพี่น้องลองเกี้ยวว่างไล่ยายกิดที่ นะครับ ไอ้เกียรตินะครับผู้ใหญ่กิตติกลับบ้านแล้วเกี้ยวว่างไล่ ส่งมาเป็ดรอยเลยนะนั่งไม่ได้ลองที่ เอาดนตรีมาเลยครับไอ้เกี้ยวว่างไล่เล่นได้ไหม เอามา ว่าไอ้ตู้โรงเกี้ยวว่างไล่เพลงอาจารย์กูนั่งเฉยยัน พอขึ้นปีใหม่ เลี้ยงไก่ไว้ชนสองตัว ปังปอนกบอัว เอาไปหนึ่งตัวต้นสาย เลือกไก่ตัวเดียว มันชื่อไอ้เกี้ยวหางลาย ลูบน้ำเอาไว้ เดินอยู่ที่ใต้ชายคา เพื่อนรักมา มันบอกอยากกินเหล้า ไปเส้นลาวข้าว เตบ้านนาสาวดีว่า ห้าไม้กับแกม เพื่อนมันนั่งเยี่ยมตา ไอ้เกี้ยวเดินมาเพื่อนบอกว่าอยากกินต้มไก่ เสียดาย แต่ไม่อยากคัดคอ เพื่อนมันกล้าโค เราจำใจต้องอาย อีจุนเศร้านา แต่ว่าขัดเพื่อนไม่ได้ ไอ้เกี้ยวห้างลาย ต้องยอมเจือดให้เพื่อนเรา หมดกันคราวนี้ ไก่ชนตัวดีกลางเรือน ด้วยความรักเพื่อน ต้มไก่แล้วมานั่งเมา พอเราเมาลับ เพื่อนยองเขาหาเมียเรา เมียตุกเพื่อนเอาพอไก่ตัวเดียวชื่อไอ้เกี้ยวหางลาย หมอปีเสได้แต่ผู้ใหญ่คิดนะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยผู้ใหญ่เออหวังว่าจะได้เจอกันแล้วเออ เสียดายแต่ไม่อยากคัดคอ เพื่อนมันกล้าคอ เราจำใจต้องอาย อีจนเศร้านา แต่ว่าขัดเพื่อนไม่ได้ ไอ้เกี้ยวหางลาย ต้องย้อนเฉือดให้เพื่อนเรา หมดกันคราวนี้ ไก่ชนตัวดีกลางเรือน ด้วยความรักเพื่อน ต้มไก่แล้วมานั่งเมา พอเราเมาลับ เพื่อนยองเข้าหาเมียเรา เมียทุกเพื่อนเอาพอไก่ตัวเดียวเชื่อไอ้เขียวหางลาย แต่เสียงตบมือไม่ดังลูกเอกจะไม่ตกคอขึ้นเลย ลูกเอกอ๋อ กันร้องเพลงอายุมันเอกาเชยแล้วกู เอกาเชยปีเลยมึงอยู่มันโตเชยอยู่นะ ทำไรไอ้เต็งทำให้รวยเร็ว ในปรึกษาเลยที่ตามผู้ใหญ่เล็กเลยที่ว่าทำเปลือยรวยเร็ว ในตามเลยที่ทำเปลือยรวยมันใหญ่จอดเลยที่ เรื่องไม่ไกลรวยเหมือนกำนันเล็ก ทำเพื่อเสียงไงรวยเร็วปล้นธนาคารปล้นแหม่มมึงนะ แหม่มปล้นธนาคารเตรียมปล้นด่านทองก็ตกยิงอยู่ที่กู ทำไมเลยหนุ่ยมึงที่ทำไมเลย ฮะ มึงไม่รู้สักที กูบอกให้รู้นะ วันนี้ไม่ใจกูมาเล่นนั่งเปล่าๆนะ สวยกูมาหาเสียงกันวะ ค่อยมาเสียงกูมาเสียง ค่อยลงโซ่โซ่กูลงโซ่โซ่ป้า มึงลงโซ่โซ่เอาแล่งกับผู้ใหญ่เล็กแล้วแกเป็นหัวคะแนนให้กู ใหญ่จอดก็เป็นหัวคะแนนให้กู ยังปีวีราปีแม่หัวคะแนนกูเป้ ผักเรื่อยของมึงชาติหน้าพัฒนาอ้อ ชื่อผักเรื่อยก็ชาติหน้าพัฒนา เคยตั้งชื่อผักไอ้ล่วงสงกรานต์เลยอ้อ พี่วีระไปอ่านจบปมาไอ้มาแล้วห้าร้อยบาท รางวัลพี่วีระให้มาแล้วห้าร้อยบาทนะครับแต่ขณะที่ผู้ใหญ่เล็กยังนั่งเฉยอยู่นะครับ เคยเจ้าภาพเลย พอลุงกู โอ้พอลุงมึงเหรอ โอ้ข้าวต้มก็ไว้เลยจริงเออ แค่แล้วกันแม่ครัวแกงข้าวต้มไอ้ตาแม่ครัวทำข้าวต้มให้แล้วนั่งแค่เหลือกันแล้วเดี๋ยวนะ จงมาเร็วเร่งกับกูเหลือเร็ววันนี้แหละ เดี๋ยวบ้าอยู่บรรดานุ้ย โอ้มึงไอ้ลงประกาศเมืองเฮ้พักไอ้เรื่อยชาติหน้าพัฒนา เห็นไหมพัฒนาชาตินี้ล่วงตรงกลางว่าแกพัฒนาไม่ทันแล้ว โอเคพัฒนาไม่ทันแล้วเออ เอการที่เป็นรัฐบาลไอ้หนุ่ยเออไม่ใจเรื่องไง แล้วเคยเป็นนายกกู กูเป็นปาร์ตี้เหรียญเบอร์หนึ่ง ปาร์ตี้เหรียญวัยรุ่นหูแม่มึงเลย เขาเรียกปาร์ตี้ลิสเออปาร์ตี้ลิส เฮ้การที่ทำให้บ้านเมืองอันนาเขาว่ากันมึงรู้ไหมตำปรือ ทำให้คนในชาติสามัคคีปรองดองในมึงที่เป็นนายกในบอกนโยบายเลย ว่าตำปรือให้ประชาชนอันนาเขาว่ากันไอ้ไรก็ว่าว่าตำปรือให้ประชาชนอันนาเขาว่ากันไอ้เล่นไปเลยโอ้ ไอ้เล่นไปเลยอันนาเขาว่ากันเพื่อยังเซ่ปลาหลานปลาน้อย โม่เล่นไปอันนาเขาว่ากันเป็นแหละ แล้วปักมึงอย่างนโยบายเกโกเซโก ก็มีนโยบายเซโกปักชาติหน้าพัฒนา พี่น้องชาวบางกรวยเอ้ย พี่น้องมวลมหาประชาชน ไอ้หนุ่ยแรงเหมือนสุเทพเลย เสียวหัวจังแล้วกู พี่น้องเลือกผม พรรคชาติหน้าพัฒนา พี่น้องควังให้ดีครับ นโยบายยังอยู่เซ่ก็ ข้อแรกทำพรื้กับนโยบายข้อแรกของพรรคผมริบทรัพย์ครับ พันพรื้ก็ริบทรัพย์ ริบทรัพย์พันพรื้ตามใจเคยยังเท่าใดกูริบหมด ของทักษิณริบ ของนายกประยุทธ์ริบ ของประวิตรริบ ของอุงอิงริบของอภิสิทธิ์ริบของสุเทพริบของผู้ใหญ่โจทย์คอยริบต่อเจ้า เห็นไม่ริบเลยริบเพื่อต่อเดียวแกว่าไอ้หนุ่ยริบตังกูจะแล้วไม่รัดนั่งแล้วอ่ะ โอ้ของผู้ใหญ่ไม่ริบของผู้ใหญ่ไม่ริบคอยริบต่อเจ้า การนัดไม่ก้าวตะมานที่เมมอุบาตังมาแล้วไอ้หนุ่ย นโยบายข้อสองปลิ้นแน่งชาติ ปลิ้นแน่งชาติเพื่อตามใจเคยติดแน่เคยเท่าใดหลุดหมด แค่ติดตกสหลุด ติดออมสินหลุด แค่ติดผีแมวหลุดติดผีวีระหลุดติดลุงล่วงเล็กหลุดติดยายจอดหลุดแค่กูติดมึงพิจารณาอีกทีก่อนอ๋อ แล้วใจติดมึงพิจารณาอีกทีเดี๋ยวแต่กูก็ไม่ไก่มีอยู่อ๋อ นโยบายข้อที่สามแจกคนละล้าน เคยแกโยในอันจบนี้เคยแกจันจัดเตยเชื่อจัดเตยกูแจกคนล้านคนล้านคนล้าน ข้อนี้แหละกูเหลือกมึงเลย แม่มตั้งบ้างกล้วยแล้วกูเหลือกมึงตั้งปี พอเต้ากับแม่เต้ากับกูเหลือกมึง อยู่แน่พอเต้ากับแม่เต้ามึงอะอยู่ในบัว อ๋อปี้เร็วเลย แม่มตายเร็วเหลือกไม่ได้ นโยบายข้อสุดท้ายอะครับ นโยบายข้อสุดท้ายของพรรคผมคือล้างร่าง ล้างร่างเพื่อนักโทษยังต่อได้ปล่อยหมด โอ้ แล้วนักโทษไปอยู่ไหนตาใหญ่แม่มันโอ้ เลี้ยงนักโทษไม่จะได้ค่าน เลี้ยงนักโทษไม่จะได้เตื้อเหนือค่ายแล้วร่างไว้ทำเร่อเลี้ยงมุกีปลา เลี้ยงวัว กุดบ่อปลา โอ้ร้อยนายกนี่กูเล่เนี่ย แล้วถ้าเกิดคดีอุกคดีจีคดีปล้นนักโทษป่าข้างใน ปักข้าง เคยอุกเคยจีเคยจะไปตัดมือ แล้วไปตัดมือได้พรืนแล้วกูแจกคนล้านแล้ว ยังรวยไม่พอแล้ว ไอ้คนแก่ปล้นเปื่อในเตงเออเพราะมันไม่ตางไอ้แม่มันถือเคย มันไม่มีตังไอ้เมียมถือเกลือแกมันปล้นเผื่อนนั้นคนยังตั้งผักปล้นเจ็ดแม่แล้วมึงผักขึ้นหน้ากับกู อ๋อ คนรวยผักปลอน คนจนเนี่ยต้องปลอน กูได้ติดร่างกันหน่อยจริงคืนนี้ แม่งร่างบินจังแล้วกู แล้วถ้าเกิดคดีข่มขืนนะเออเออ ไม่ใช่คดีจี้คดีอุกคดีปล้นแล้วคดีข่มขืนนะ ไม่ใช่ยาก ทำเพื่อ แจกหนูย่างชาวบ้านคนละเส้นคนละเส้นคนละเส้น เคยอุบาทข่มขืนเคยแก่ป้ายหมดแหละโกงโคงบนไต่รถกระบะ แล้วทำเพื่อให้เดินเรียงเข้ามาเลย เดินเรียงทำไรยิงรัดเคยอ่อนแล้ว หัวคะแนนกูเปเอาแต่ผู้ใหญ่โรดเออ ไอ้ผู้ช่วยโรดเออผู้ใหญ่ผู้ช่วยตอนเนอเออ พ่อรอท่อเฉยหัวคะแนนกูเป เออ เออผู้ แม่ครัวไรแม่ไอ้แม่ครัวไรแค่นี้กูบอกไอ้โรดเนี่ยหัวคะแนนกูเปพี่น้องชาวบางกรวยเลือกผมแล้วรับรองประเทศไทยเดินหน้าชิบายเนี่ยเออ แม่เนี่ยเหลือกมันต้องชิบายแน่กูเลยแล้ว มึงนี่เป็นนายกเอ้กูเป็นนายก คนเป็นนายกแล่ได้มันต้องเล่งได้ไล่ภาษา คนที่เป็นผู้นำเพื่อนนี่อย่างน้อยๆเรื่องภาษาต้องเล่งได้เพื่อติดต่อกับต่างชาติ yes ไอ้ร้อย ภาษาอังกฤษนะ มึงแล่งร่างได้อ๋อ กูซิดเคยมึงไอ้โรเสียกันเออ ซิดเคยอะมึง ล่วงสงกรานต์นั่นเนี่ย นัวเห็นบอกกูเรียนเผาศพอยู่ โอ้มึงเล่งได้ภาษารัง yes yes นี่แปลว่าอะไรอ่ะใช่หรือว่าชอบ ตามใจเลย yes แม่ไม้ yes เด็กวัวคอ yes เมียเพื่อน yes แม่ไม้ yes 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 ใช่อ่ะชอบแรงเลยกับแม่ไม้ แม่ครัว yes แม่ไม้ yes yes พนักงานเซเว่น yes เภสัช yes หมอ yes แม่ไม้ yes yes แม่มึง yes แม่มึงไม่เย็ด เห็นไม่เย็ดกับแม่ เย็ดเพื่อแม่กี่ได้ใจไม่จบ แล้วทำเพื่อแม่ไว้ไอ้ปอนู่นเลย yes เปรียบ โอ้ยหนุ่ยแรงได้ภาษาอังกฤษเอ้าไม่ใช่ธรรมดา โอ้ถ้าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ลูกระเบิดนิวเคลียร์กลับมาจากตัดยางในหม้อไม่มีข้าวชัดเมีย โอ้ชัดเมียเออ หมูภาษาอังกฤษ the pig ม้า the dog แมว the cat นก the bird ถ้าลูกวัว the แม่ ลูกวัวเดินแม่ walking ลูกวัววิ่งแม่ running ลูกวัววิ่งในท้องนา The mare is sitting in the บิ้งนาโอ้ยยา น่าไปเรียนกันหน่วยกันกูภาษารัง ภาษาอังกฤษขับรถ the bus บืนบืนบืน มันมด the run พอปั๊ม the เติมไม่ต่างเติม the เส้นแต่ก็ไม่เส้นนะก็ the run โตไปแล้วโจดไว้แม่มึงเออเออ ไอ้ตู้เล่งตู้ โอ้ใช่ได้หนุ่ย ฉันรักคุณ I love you คนใกล้จะตาย I see you ขับรถแหกโค้งลงคู มันแก่ตู้แล้วแหละกูแล้ว โอ้ยหนุ่ยใจได้สีเหลือง yellow ควาย buffalo รถยนต์วีโก้ยาสูบมาโบโรของกินเล่นเด็กปีโป้พระธรรมัชโยเออ ไม่จ่ายเหรอมึงกูวะ เด็กผู้หญิง the girl เด็กผู้ชาย the boy เด็กผู้หญิง the girl กลับรถ ยูเทิร์นถ้าไม่มีรถเดิน อ๋อ เปรตแก่โต้แล้วกูแล โอ้ใช่ได้ไอ้หนุ่ยแรงร่างได้กูไม่เคยรู้เลย ประตูดอหาย อย่าให้ยาก ไม่จ่ายแล้ว